พี่เฟิร์นหอมจัง
เหรอ
อืม
ไม่ฉันเป็นคนตัวหอมมา
ไม่
เอา
เมื่อคืน เมื่อคืนยังไม่ใช่แบบนี้เลย
มันเป็นยังไงวะ บาสอย่ามาทำเสียนิสัยเด้อ มาแฉฉัน คืนนี้ยังไงบาสเราสองคน
ก็คือ อ่าบาสก็คือต้องรอเบสอยู่นี่กับเป็นเพื่อนพี่เฟิร์นอะ
ใช่ฉันรอเบสก่อนนะ แต่ตอนนี้สอดออยู่ไหน
<laughs> เซ็นได้เซ็นได้อยู่ไหน
เขาบอกว่าสอดอมาช้าจัง
โทรหาไม่ค่ายเลย
สอดอนี่มันติดนิสัยผู้ใหญ่บ้านเหรอ
ไม่ใช
แต่คืนนี้นะคะ
่
เที่ยงคืนเนาะเราจะเจอกับบีบี
บีบี
ใช่เราจะเจอกับบีบีนะคะ สอดอเพื่อนของไมมินใช่ค่ะสอดอเพื่อนของไมมินนะคะ แต่คืนนี้เราจะเจอเที่ยงคืนเนาะ
เที่ยงคืนเที่ยงคืนเท่ากับ
เราจะมาช่วยน้องเบส เที่ยงคืนแล้วก็ตีหนึ่งนี่ดอก
<laughs> ทุกคนอย่าเพิ่งนอนนะครับ สั่งกาแฟไว้เลย น่าจะไลฟ์ถึงตีห้าวันนี้
นี่เธอฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง เธอเอากาแฟไปไลฟ์ขายได้เปอร์เซ็นต์เยอะมาก
ว่า ได้
ได้เปอร์เซ็นต์คือแบบว่าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อะบาส
กาแฟกินดีมากพี่เฟิร์น
เธอรู้ไหมว่าบางคนอะยังไงรู้ไหมบาสบางคนได้วันละแสน ใช่ ครูนิ่มได้วันละแสน ไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาไลฟ์ยังไง คุณเฟิร์นสวยมากค่ะตัวจริงพี่เฟิร์นสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
จริงๆอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพูดทำไมน่ารักจังลูกชาย หล่อเหมือนคุณพ่อเลยอ่ะ กาแฟนี่คุณแม่ไลฟ์นั่งไลฟ์ขายกาแฟ ทุกวันได้วันละหลายวันนั้นได้กี่หมื่นนะแม่หลายหมื่นเนาะ หมื่นสามอ่ะไลฟ์เล่นๆนะบาส
ในโทรศัพท์ก็สวย
ฉันจ้างเธอห้าร้อยอ่ะ
ห้าร้อย
ไม่ห้าร้อยแต่ให้เปอร์เซ็นต์เธอ วันละสองแสน
วันละสองแสนโอ้ครับผมแต่ทุกคน
แต่ฉันคุยกับผู้ใหญ่แล้วว่าเราจะทำทุกคนพี่เฟิร์นกับผู้ใหญ่อะคุยกันว่าอยากทำวิตามินซีออกมาให้ เอฟ ซี ทุกคนกินในราคาแค่วันละ สองถึงสาม บาท ใครอยากได้บ้าง
พี่เฟิร์นชอบทำอะไรที่แบบขาดทุนเนาะ
เอ้า แต่ เอฟ ซี เขาซื้อไง
อืม
อุ้ยขอบคุณค่ะ สั่งสบู่และครีมทาผิวใช้ดีมาก อู้ตอนนี้ครีมทาผิวจะหมดแล้ว จะหมดแล้ว เนี่ยเพราะฉันนะคนดูเธอเยอะ
ไม่เยอะ อยากกินค่ะ ทุกคนรอเลยนะครับ
ใครขึ้นเนาะ
อุ้ยคนสวยมาแล้ว
น้ำไหมครับ
มาแล้วเส้นได้มาแล้วนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะ เนี่ยรักแต่เบสไม่รักฉัน
ก็รักอยู่ครับรักทุกคนเลย
รักแต่เบสเวลาไปถึงใช่ปะโอ้โห บริการเบสสุดๆ
นี่ไงซื้อน้ำมาให้กินแล้วนะครับ น้ำเปล่า
<laughs>
เกี่ยวอะไร แต่น้ำเปล่านะ
อาหารไม่มีนะ
ให้ฉันกินน้ำเปล่า
สแกนเลย
สั่งกาแฟรอบที่แล้วยังไม่ได้ รอหน่อยนะคะ เป็นตะกร้า pre-order ค่ะ เป็นตะกร้า pre-order
วันนั้นก็อยากขายไม่มีของ
ผู้ใหญ่บ้านมีอยู่ไหนอยู่อ๋อแต่งหน้ารอเส้นได้ตั้งแต่ทุ่มหนึ่งละ
แรงนะกูนี่ไม่อยู่ในแม่อยู่แทน
ขอบคุณค่ะ
อาหารนก
อาหารนก
บอส
บอสไปขึ้นไปค่ะ
ไปครับ
แล้วก็เดี๋ยวเฟิร์นเขาจะไปไลฟ์กับพี่ดิวรอ หนึ่งทุ่มของบอสไม่มีอยู่จริง บิ๊กไม่เกี่ยว อันนี้บิ๊กบิ๊กไม่ผิด บิ๊กไม่ผิดค่ะ
พี่เฟิร์นผิดนะครับ พี่เฟิร์นมาช้า
เฮ้ยมันไม่ใช่อะไรเรา
<chuckles> ยังไม่ได้เหมือนกันกาแฟกาแฟ
รอไม่เปิด
pre-order นะครับ จะบอกว่ากาแฟกินดีมาก
บาสบอกเข้าไปว่าอยู่ในห้องน้ำนานแค่ไหน
<laughs> ปกติถ้าเป็นสูตรก็คือกินสองซองใช่ไหม บัสกินแค่ซองเดียว
อืม
ก็คือวันนั้นกินอาหารแบบแน่นท้องมาก
เดี๋ยว
คุณเฟิร์นมีลูกกี่คนคะสองค่ะ ลูกสองคน
อ๋อมันเป็นอันนี้อ่ะ
ลูกสองคน แต่โตไปหมดแล้วค่ะ
เอาไหมครับ เอาไหมครับ
ไม่ทำไมวันนี้นะ
ก็บริการดี
ทำไมวัน
อย่าไปกินนะเขาทำของใส่นั่นน่ะ
ทำไมวันนี้เขาดีกับเราวะ ทำไมเขาดีกับเรา บาสขอกาแฟหน่อย บาสปัก
ขอกาแฟ
ปัก
กาแฟไม่มีตะกร้าครับ
เธอก็ดึงตะกร้าสิ
เขาทำยังไงพี่เฟิร์น เนี่ย เห็นไหมมีแต่สินค้าแบบ อืม
เธอ เธอ เขาจะส่งตะกร้า เดี๋ยวเราค่อยไลฟ์ขายกันสองคน
ได้ครับ
ยังไง เดี๋ยวเราไลฟ์ว่าเบสมาตอนไหนปั๊บ
บีบีเที่ยงคืนจริงไหม บวก
<laughs>
บวกไป บวกไปอีก สามสิบ นาทีได้เลยครับ ทุกคนเอาอย่างนี้ก็คือเราต้องเผื่อเวลาทาง
เบสใช่ รอรอเบสกลับมาจากแฉก่อน
วันนี้ วันนี้น้องไปรายการแฉเหรอครับ
ใช่ แล้วก็รอเบส แล้วก็ เอ่อ รอเบสเสร็จ รอผู้ใหญ่บ้านต่อ รอผู้ใหญ่บ้านเสร็จ รอเฟิร์นต่อ เสร็จสรรพคือขึ้นตีสี่ <laughs>
คือทุกคนทำงานเหมือนแบบเป็นหนี้พันล้าน ถ้าพี่เฟิร์นทำงานทุกวัน วิ่งไปไลฟ์ทุกวัน
ไม่เออมันได้รู้จักคน มันได้นู่นได้นี่ได้นั่นหลายอย่าง
บอสไปทันใช่ไหม ไปทันครับ
เร็วๆนี้ยาดมจะออกเวอร์ชั่นใหม่นะ
เอ้า
เวอร์ชันใหม่
ทำไมรู้ ไฟข่าวถึงหูพี่เฟิร์นไวจัง
ฉันกับเบสโทรคุย ฉันกับบิ๊กโทรคุยกันทุกคืน
เรื่อง
เหมือนเมื่อคืนนี้
น้องเฟิร์น เฟิร์นกำลังไลฟ์อยู่สวัสดีค่ะ เปิดตัวแฟนใหม่ค่ะ
<laughs>
หาเรื่องไหม
บิ๊กไลฟ์ยังคะ เห็นว่าทุ่มหนึ่ง
หาเรื่องหาเรื่องอะไรนะ
อุ้ยคนดูจะหนึ่งพันคนแล้วทุกคน
เพราะว่าหน้าฉันไง
แค่นี้ก็ดราม่าพออยู่แล้ววันนั้นบ้านเจนนี่สามชั่วโมง
ขอยาดมค่ะมีอะไรคะ
ตื่นเลยจ้า
จะตั้งเวลาปลุก เที่ยงคืนบิ๊กเบส
<laughs>
เที่ยงคืนบิ๊กเบส
ออกจากปากพี่เฟิร์นแล้วนะว่าเที่ยงคืน
ไม่จริง
วันนี้อยู่กับ
เราก็รอบิ๊กเบทุกวัน
ฝากกดหน้าจอหน่อยฝากกดหน้าจอหน่อย
บาสทำไมเราสองคนชิวจังวะ รอค่ะนอนตอนนี้ตื่นเที่ยงคืน ขอบอ่ะเธอไปปักตะกร้าให้เขาก่อน
แล้วก็ให้ใครครับ
เดี๋ยวค่อยไลน์ค่อยส่งก็ได้ครับที่ไลน์ไปก่อน
อ๋อส่งส่ง
แค่ส่งลิงก์เฉย
ส่งลิงก์ได้เลยครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพวกพี่ไร้ไร้สาระมากว่า
ๆอ๋อ
พวกพี่ไร้เอาจริงๆแล้วไอ้เม็ดตุ๊บเนี่ยมันพอขายเหรอ
วันนี้ราคา ราคายังไงครับนี่
มีแล้วครับพี่
อ๋อ
สั่งบีบคอโรงงานมาแล้ว
แทนที่จะบอกว่าไม่พอแต่มาทำการตลาด
อืมพอ
ไม่
บีบคอโรงงาน
ไม่รู้จักแบบการวิธีการขายเลย
เป็นเป็นคนซื้อ
อันนี้คือหัวหน้าโจรนะนี่
กาแฟเหรอคะไม่มีนะคะเป็นตะกร้า pre-order กดทันคือได้เลยอย่างเงี้ย
กาแฟคือหมดหมด
เข้าใจปะ
กาแฟคือหมดจริง
น้ำยาน้ำยามีไหมครับ
เธอต้องพูดแบบเนี้ย น้ำยาซักผ้าไม่มีค่ะแต่ที่โรงงานมีเป็นหมื่นลังเงี้ยเธอ get ปะ
แต่กาแฟไม่มีจริงใช่ไหม
แต่เอาถ้ามีลูกค้าได้แล้วน้องเฟิร์นสวยมากขอบคุณค่ะคุณยาย
เขาไม่มา
เอาถอดพัดลมออกนะลูกมันไม่ไม่ต้องใช้อะพัดลม
ปู ปูนิ่มไหนเนาะเนาะ เฟิร์นอะถ้าเฟิร์นไม่มีแฟนปีนี้อะเฟิร์นจะเอากับบาสละ
โอ้ยทำไมจะไม่มีแฟน เมื่อคืนใครมาเคาะประตูห้องป๊อกป๊อกป๊อก
อยู่ยังไงปักตะกร้าค่ะบีบีตีหนึ่งค่ะพี่เฟิร์นไม่จริงน้องเบสมาจริงไหมจริงค่ะปักตะกร้าอะไรอะ
กาแฟไง
ตะกร้าอะไรอะอ่าบีพีอ่ะไปไอ้นี่บีพี
แต่ตอนนี้ไลฟ์ไม่หายใช่ไหมพี่เฟิร์น อยู่ตรงนี้ บีพีเลย
มีไหม โอ้มีแต่ของปลอมแท้นั่นน่ะแป๊บนึงเดี๋ยวฉันมา
พี่เฟิร์นไปหยิบมาด้วยอยู่ในห้อง
ขอบคุณค่ะบาส
<laughs> เมื่อวานโดนไปหลายออเดอร์อะไรผู้ใหญ่บ้าน ทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังเตรียมตัวอยู่นะครับ พี่ส่งตะกร้า ลิงก์ตะกร้าให้ผมในไลน์ได้ไหมครับเดี๋ยวผมให้ให้ไลน์
ได้แต่ add ไลน์แบบที่ได้ add ไลน์ได้ไหมครับ
ได้ครับ
เป็นไงมันจะมีสองตะกร้านะครับ
ได้ครับส่งมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวส่งตะกร้าหนึ่งไปก่อนเพราะอีกตะกร้าหนึ่งที่ได้ให้เป็นเซอร์ไพรส์
อ๋อ เห็นอ้าวบอกละเซอร์ไพรส์คนดูตั้งพันกว่าคน
ให้คนให้ ให้คนรอไง
วันนี้น้องเบสมาครับทุกคน
ยังจ่ายยังยัง
อ๋อ อันนี้เอาจริงแล้วนะครับ
จะได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวออก
เอ้า
ขากล่องมาหรอบอก
ค่ะเอา
ให้ของเขา
พี่พี่แวะฝากถือหน่อย
หนาวค่ะ
คุยก่อนเลย
อากาศเย็นมากแต่อันนี้คือ
เอาส่งไปพร้อมกันเลย
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
อเล็กอเล็ก
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
ว่าอเล็กเกิดมา
สามซองครึ่งสามซองก่อนเออกลัวเขา
ทำไมอ่ะ
นางแนทตัวอะไรสินไง
เออเอาส่งไว้ก่อนอันเดียวก่อนเออก็
อ่ะพี่หาเขียนหน่อย
ทุกคนดูไปก่อนนะ
ส่งอันเดียวก่อนแล้วพี่ตะกร้าส่งไหนมาเลย
เออโอเค
แล้วสามซองพี่จะเอาละ
อันปัน นี่
ผู้ใหญ่บ้านอันไหนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ตอนแรกตั้งราคาไว้ก่อนห้าเก้าเจ็ด
แม่
อ่ะเอาเจ็ด
อืมแล้วก็จะปรับราคา
ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์
ปรับราคาในขณะไลฟ์
ครับ
ถ่ายคอนเทนต์ก่อนมา ถ่ายคอนเทนต์แป๊บนึง
นี่สะดอ
ตัวจึ้ง
มึงจึ้งไหม
เพราะกาแฟ บี พี ไม่ใช่เม็ดตุ๊บ
มึงไม่ขายของมึงแล้วเหรอ
ไม่ใช่เพราะกาแฟ บี พี
เออเลิศเดี๋ยวให้
เพราะว่ากาแฟ บี พี กินคู่กับเม็ดตุ๊บได้นะจ๊ะ
อ่ะเดี๋ยว
เพราะว่ามันคนละแบบกัน
ให้แบบนี้คือให้แบบนี้คือ
เนี่ยค่ะบรรยากาศไลฟ์
เออ
เดี๋ยวให้คิวฟรีเลยเออพูดดี
เออเพราะเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้ว
เออ
เชื่อปะกินกาแฟคู่กับเม็ดตุ๊บเนี่ยยิ่งไวเลยเพราะว่ามันเป็นคอฟอเหมือนกัน
ไม่ต้องขายแล้วมัน
มันจึ้งเกินไป
มันไม่ใช่มันไม่มี
เออจบ
ไม่มีจริงไม่มีจริงตอนนี้เปิดตะกร้า pre-order สามสิบวันแล้วอะ
อ่ะ ยืมรถแป๊บนึง
แล้วทำไมเราไม่กลับกล้อง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ ครับ
พี่บอยเจอไหมตะกร้า
เจอแล้วดึงให้แล้ว
อุ้ย ปาดคนดูเยอะมากอยู่ไหน มานี่ เรานะมานี่
เอา
อันนี้ใครอยากได้งานนะ
อะไรวะ
มันมีสองตะกร้านะคะมีตะกร้าใหม่ด้วย
อะไรวะ
ไหนขอดู
อุ้ยเดี๋ยวนี้เขาเป็นดารานี่เขาต้องมีคนเดินถือกล้องให้เนี่ย แต่ว่าหลังอะขึ้นไลฟ์อะกรุณาเช็ดกล้องด้วยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเธอไลฟ์เอง
ขึ้นไลฟ์เนี่ยกรุณาเช็ดเอ้าหายไปไหนอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาลดตรงนี้อุ้ย แต่ไปเช็ดกล้องก่อนนะ
ได้ครับ
มัวมากตอนนี้เราอยู่
หนาวอะไรขนาดเราอยู่เกาหลีไง
เราอยู่เกาหลี
ตอนนี้เราอยู่เมืองหนาวนะคะ
ก็เลยต้อง save นะคะทุกคน
หมอกลงนะคะ ตอนนี้
อุ้ยเธอคนดูเธอเยอะมาก
ทุกคนพี่เฟิร์นบอกว่า
ตอนนี้หมอกลง
ถ้ากดกาแฟใช่ไหม พี่เฟิร์นจะให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ตอนนี้ มีกระดาษทิชชู่ไหม เช็ดกล้องนิดนึง
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ไม่ไม่ต้องยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ว้าย
อยู่ไหมบิ๊กอยู่ไหม
ไม่อยู่อยู่แต่เฟิร์นนั่นแหละ
เราต้องเดินตามเขาไปเนี่ยไหมเนี่ย
ไม่เราขายของก่อน
แล้วคือตอนนี้ทุกคนเราอยู่เกาหลีนะครับ
ทุกคนนี่ ทุกคนจะได้อย่างนี้เลยได้หมดนี่เลยก็คือหกสิบซองเล็กหกสิบซองเล็กก็คือได้แค่วันละสามบาทพี่เบิร์ดปักตะกร้าอย่าง
ยัง
อ่ะทุกคนรีบจิ้มตะกร้าให้แค่ห้าคน
ห้าคน
ซื้อหนึ่งกระสอบแบบนี้แถมอีกหนึ่งกระสอบแบบนี้นะคะ
หกสิบซอง
หกสิบซองเอาไปเลย